สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่
สวัสดีครับ
เต้โตโยต้าพารากอนสาขาตลาดไทยครับแล้ววันนี้มากับพี่ชายที่แสนดีนั่นก็คือ
พี่ป๊อปเองครับผม
เราจะไปเล่นกิจกรรมกับรถ Corolla Cross GR ตัวใหม่ล่าสุดนั่นก็คือกิจกรรม
อร่อยเด็ดเด็กหลังมอ
ซึ่งเราจะไปทั้งหมด 3 มหาวิทยาลัยม.กรุงเทพม.ธรรมศาสตร์
ครับ
และก็ม.ราชมงคล เป็นไงไปกันเลย
ไปครับผมเปลี่ยนกันขับดีกว่าไหม
ได้ครับพี่
พี่ได้ test ไปในตัวด้วยโอเคเลย
คุณพูดเองนะ ก็เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะไปร้านแรกกันครับพี่ป๊อปร้านแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าแซ่บมากพี่ป๊อปรู้เปล่าว่าร้านอะไร
ไม่รู้เลยดิเต้
ผมมีตัวช่วย ผมมีนักศึกษาแพทย์ไฟแรงมากนักศึกษาแพทย์
ด้วย
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดีม
ชื่อดีมนะครับเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่3ครับตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผม
ร้านเด็ดครับที่ม.ธรรมศาสตร์ไม่ทราบว่าช่วยแนะนำร้านหน่อยครับว่าเป็นร้านอะไรแล้วก็เป็นร้านประเภทไหนครับ
อ๋อถ้าสำหรับตัวผมนะครับร้านเด็ดประจำตัวผมที่ผมว่ารู้สึกว่าชอบแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยมากในธรรมศาสตร์ก็คือร้านยำยูป้าครับส่วนมากที่เพื่อนผมหรือว่าน้องๆผมชอบกินก็อาจจะเป็นยำรวมนี้ครับผมก็คือเป็นยำรวมแล้วก็เลือกท็อปปิ้งเพิ่มเติมได้ที่หน้าร้านนะครับผมบางคนอาจจะใส่เกี๊ยวใส่ของทอดอะไรเข้าไป
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณดีม
ครับผมได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาแล้วหิว เลย เรารู้ไหมครับว่ารถคันนี้ ผมบอกเลยว่ามันมีฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ ช่วย เราไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวหรือถอยหลังเนี่ยกล้อง 360 องศาของ Corolla Cross GR ตัวนี้ สุดยอดมาก
ยังไงน้องเต้
เวลาพี่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือพี่เปิดไฟเลี้ยวขวา จอพี่จะมีภาพติดออกมาที่จอ แค่นั้นไม่พอครับหลักๆแล้วเนี่ย พี่ถอยหลังพี่จะเห็นมุมหมดเลยทั้ง 360 องศาบอกเลยว่า มือใหม่อย่างผมเนี่ย ขี่คล่องอ่ะ
พี่ขับมาพักหนึ่งพี่ก็ว่ามันนุ่มด้วยนะ
มันนุ่ม เบรกไม่จึกนะ
แต่พี่ชอบแอร์เขานะเต้เนี่ย
ครับ
เขามีปรับได้ทั้งสองทางเลยนะเต้
ปรับสองทิศทาง
เผื่อแฟนพี่หนาว พี่ร้อน
เอาพี่มีแฟนแล้วเหรอครับ
มีครอบครัว
อ๋อมีครอบครัว พี่ออฟร้อนก็จะปรับอุณหภูมิลงเป็น 18 องศาก็ได้ ถ้าฝั่งนี้หนาวก็จะปรับลดลงเป็น 25 26 ก็แล้วแต่ นี่ผมอยากจะ present มาก ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ เราเนี่ยสามารถเปิดซันรูฟ
โหสว่างขึ้นมาเลย
สว่างขึ้นมาทันตาเหม่งผมนี่รับแสงพระอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ สมรรถนะของรถรุ่นนี้เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีเนี่ยไม่ได้ด้อยอย่างที่เห็นนะครับ มันจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งที่เรียกว่า Driver Mode เนาะ Driver Mode ตัวนี้มันจะแบ่งเป็นการขับขี่แบบ 3 โปรแกรม ไม่ว่าจะมีเป็น Eco Mode Power Mode แล้วก็การขี่รถแบบปกติก็คือ Normal Mode นะ เราสามารถที่จะกดได้เลย โดยที่เราไม่จะต้องไปเหยียบเบรกจอดรถหรืออะไร
เฮ้ย
เราสามารถเหยียบได้เลย
เออ
นี่คือ Power Mode ฮะ พอเหยียบทีนี้หัวแทบจะติดเบาะเฮ้ย
เฮ้ย มา
โอ้โห
เฮ้ยมา
มาแรงแรง
เออ มาจริงมาจริง
มาจริงมาจริง
เออเออ
Corolla Cross GR ครบทุกฟังก์ชันจริงๆฮะ
ราคามันก็สมเหตุสมผลนะ
สมเหตุสมผลครับ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังกับราคานี้ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ มาดูรถตัวจริงได้นะฮะที่ Toyota Paragon ทุกสาขาครับนะ แต่ ได้แล้วครับผมได้กันมาคนละสี่ยำไม่ใช่คนละยำเนาะ
ครับ
ยำตัวนี้มีอะไรบ้าง
ติดตรงที่คนละยำเมื่อกี้น้องเต้
คนละยำ บอกกันเลยฮะยำตัวนี้ราคาเริ่มต้นไม่แรงนะครับคุณผู้ชมเริ่มต้นเพียงแค่25 บาทเท่านั้น
ไม่แพงเลยนะ
ไม่แพงฮะไม่แพง
เมนูของทอด
ครับ
ก็จะเป็นทุกอย่าง20 บาทงั้นพี่ขอล้างปากก่อน
ได้ครับได้ครับยินดีอันนี้น้ำอะไรครับเนี่ย
นะเป๊ปซี่ครับ
อ๋อเป๊ปซี่
เป๊ปซี่นะครับ
โอเคครับ ทานเลยครับ ผมแค่อยากจะมองหน้าเฉยๆ
ลองนะฮะ
ร้อนมาก
ลอง
ยำเลยฮะยำเลย
ที่เราเพิ่มไปนะฮะ มาบเขาให้ เขาท่าแซ่บ
อร่อยมาก ยำนี่คนละเรื่องกับที่ผมเคยกินมาเลยนะ อันนี้อร่อย มันจะมีรสชาติที่แบบ หวานเผ็ดๆเปรี้ยวๆ
เฮ้ยเผ็ด
พูดแล้วแบบ น้ำลายไหลผมพูดจริงๆ คุณผู้ชมนะถ้าสนใจเนี่ยผมบอกเลยมาร้านยำยูป้า รับรองคุณไม่ผิดหวังนะฮะเข้ามาอยู่ในมอธรรมศาสตร์ ขอ3คำให้กับร้านอาหารร้านนี้หน่อยครับ
เอาไงดีล่ะ มาให้นึก
ทำไมคุณคิดนานจังเลยเนี่ยงั้น3ประโยคนะฮะ ยำอร่อย จัง เราก็จะพาทุกท่าน ไปกินอีกร้านหนึ่งซึ่ง
ซึ่งต้องเข็มขัดก่อนนะ
ซึ่งเราต้องคาดเข็มขัดก่อน เดี๋ยวเราเนี่ยจะโทรหา เด็ก อดีตศิษย์เก่าเด็กมกรุงเทพขึ้นชื่อฮะเรามีความทรงจำอะไรกับมกรุงเทพไหม
ก็
คุณนะ
พี่ว่าข่าวเหมือนเดิมนะ
อ๋อขาวเหมือนเดิม เหมือนจะมีความทรงจำ โอ้โหเสียง
เสียงดังเร้าใจมาก
เราใจสวัสดีครับคุณจูน
สวัสดีค่ะ ค่ะ
รบกวนช่วยแนะนำร้านที่เด็กมกรุงเทพไม่ควรพลาดหน่อยสิครับ
อ๋อได้ค่ะ จูนนะคะเป็นศิษย์เก่ามกรุงเทพนะคะรุ่นอะไรจำไม่แน่ใจแต่ว่ารหัสนักศึกษา155ค่ะก็ถ้ายุคที่จูนอยู่เนี่ยที่จูนเรียนอ่ะก็คือร้านที่เด็ดเลยที่เด็กมกรุงเทพต้องไปเนี่ยก็คือร้านแซมสเต็กอะค่ะ
ครับ อืม
ที่อยู่ตรงช่วงประมาณกลางซอยค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
ก็คือเมนูเด็ดของเขาที่จูนกินบ่อยๆเลยก็คือไก่สไปซี่อร่อยมากค่ะต้องไปลองนะคะ
อืมได้เลยครับคุณจูนขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้เลยค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งั้น
แล้วก็อะไรไก่สไปซี่จะหวานเหมือนน้องหรือเปล่า
อ๋อคุณนี่ไม่ได้เลยนะคุณนี่มีเมียแล้วคุณก็
ไม่ผมก็ถามดูเฉยๆผมไม่มีอะไร
ยกอย่างนี้อ๋อ อืม
ผมรักครอบครัว
อ๋อครอบครัวคนอื่น <laughs> โอเค
นี่ ไง
ถึงแล้วฮะเราสั่งเมนูสุดพิเศษ
ชุด
ที่
อันนี้เรียกชุดอะไร
อันนี้ combo
อ๋อ
B ของผม combo A คุณป๊อปเห็นครั้งแรกเป็นไงไหมฮะ
อู้หูอะ
โอ้โห
ชีสผักขมครับ
ผักขมอบชีสฮะ
ผักขมอบชีสชีสผักขม
อืม โหหอมหอมมาก โอ
หอมจ้ริงหอมจริง ขอเลยนะฮะ
คือ ดูจากใบหน้าผมก็น่าจะ รู้แล้วนะครับว่า รสชาติมันเป็นยังไง
มากเขาให้อะ
เป็นไงฮะรสชาติ
ถึงจะต้องเช็ดมุมปากอะ
ไปก็จะเป็นในเรื่องของสลัด ผมบอกเลยเนี่ยผมไม่ได้สั่งผมพูดจริงคนที่สั่งดูหุ่นซะก่อน
น่ารัก
เขาแนะนำมาให้กิน สเต็กไก่ spicy
สเต็กไก่กับผัดสไปซี่
spicy นะซอสมันอร่อยมากมีความเผ็ด ร้อนของเครื่องถึงมาก
ขึ้นเลยอ่ะ
มันขึ้น
รู้สึกว่ามันขึ้นเลยอ่ะ นิยาม3คำของร้านนี้แหละครับ จุกมุมปาก
จะ อะไรคือจุกมุมปากคะ
ไม่จุกได้ยังไงอ่ะกินจนมุมปากพุงพองออกมา
อ๋อยังไงคุณผู้ชมก็ถ้าแวะมาแถวมอกรุงเทพยังไงก็อย่าลืมมากินแซมสเต็กนะฮะ โอ้ยหลังจากที่เรานี้ตะเวนกินมาตลอดทั้งวันเลยนะพี่ป๊อป
โอ้โนี่ยัง
ผมบอกเลยว่า แน่นนะแน่น
แน่นยังแน่นอยู่เลยนะเนี่ย
แต่อยากจะ
เรายังมีภารกิจอีกหนึ่งที่
ภารกิจหนึ่งที่ครับคือเราจะไปกินไก่ทอดที่มอ
ที่
ลานมงคล
โอเค
นั่นเองเป็นร้านที่ขึ้นชื่อมาก ที่ทีมงานของเราน้องมิมคิวบอยเป็นคนแนะนำมานะครับผมบอกเลยว่ารับรองคนที่ดู ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน ไก่ทอดใบไม้ มาถึงแล้วครับสำหรับร้านสุดท้ายในวันนี้ของเรานั่นก็คือ
ร้านพี่ใบไม้ครับ
ครับ
ครับผมเก็บนะครับ
พี่ใบไม้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ร้านนี้มีเมนูอะไรเด็ดบ้างครับพี่ใบไม้
มีก็มีไก่ทอดครับผมแล้วมีข้าวหมกข้าวเหนียวมีข้าวสวย แล้วก็มีเป็นไก่ข้าวหมก แต่ทุกอย่างก็สามารถผสมกันได้เป็นแยกไก่แยกข้าวหรือว่าผสมกันข้าวเหนียวครึ่งข้าวหมกครึ่งอะไรก็ได้
ครับ ชิมทั้งหมดเลยดีไหม
ได้เลยครับ
โอเค ไปกัน
บอกเลยว่าไอตอนแรกเราสั่งข้าวเหนียวไก่อะเราคิดว่าจะน้อยแต่โห
ใช่
เยอะมาก จานเบ้อเร่อเลยนะฮะ เยอะมากที่สำคัญเราไม่ได้สั่งแค่ข้าวเหนียวไก่ เราสั่งข้าวหมกไก่มาด้วย
ข้าวเขาเนี่ยนะ
ข้าวนุ่มมากเลยนะ
แล้วเนี่ยแค่ตักมาแค่เนี้ย
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งตักเลยผมต้องกินด้วย
ไม่แค่ตักเนี่ยกลิ่นสมุนไพรมันเข้าเลยอ่ะ มันเตะจมูกเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เป็นไงมั่ง
อร่อยดีครับท่าน
อร่อยดีครับท่านทีนี้เรามาลองน้ำจิ้
อ่ะ
มไก่ของทางร้านดูว่าถ้าเอาไก่จิ้มไปแล้วจะเป็นยังไงมั่ง ไปแล้วก็ดูนะครับ จะลองให้ดูนะ อยากรู้ดิรสชาติเป็นยังไง
คุณก็โอ้ลีลาเหลือเกิน เป็นไงครับท่าน
อืม
ผมกินไก่เปล่าๆผมรู้สึกหอมกระเทียมมากเลย
อืม อร่อยอร่อยอร่อยมากว้าวเลยอ่ะน้ำจิ้มเขาว้าวมากเลยอ่ะ
ผมบอกเลยว่าใครมากินร้านนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะเรื่องของรสชาติเรื่องของ texture อยากให้มาลองกันครับ
ร้านเด็ดเด็กหลังมอจะบอกให้
ร้านนี้ อยู่ที่ไหนฮะซอยอะไรครับ
ซอย พรทิสาร
พรวิสาร
ตรงข้ามกับทางเข้า วิทยาลัย <laughs> ขอสามคำ
ครบเครื่องไก่
ครบเครื่องเรื่องไก่
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับการรีวิวในครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี Toyota Paragon Motor
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็
Corolla Cross เป็นไงบ้างฮะในการขับขี่ที่พาเราไปทานอาหารวันนี้
ก็ต้องขอขอบคุณ Toyota Cross GR นะครับที่พาเราไปกินอาหารทั้ง3มื้อไม่ว่ามื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็น
ครับผม ครับผม
Toyota Cross สามารถทำให้เรา ขับขี่เดินทางปลอดภัย
อ่าฮะ
ไม่โคลงเคง
ครับ
ขับได้นุ่มนวลมาก
อ่า
แล้วก็พาให้เราเวลากินอาหารเนี่ย
อ่า
ขึ้นมารถแล้วอะไม่ต้องเขย่าไม่ต้องอะไร
ครับ ครับ
นุ่มนวลโดยแบบว่าไม่ต้องมาอาเจียนที่หลังขอบคุณจริงๆขอบคุณมากเลยสำหรับทริปนี้
ครับ
ถ้ามีทริปหน้าอีก
ครับ
ก็จะมา
ก็อยากจะขอความเมตตา <laughs> ไปด้วยเดี๋ยวพวกเราไปด้วย
ไป ขอติดตามไปด้วยอีกทริปหนึ่ง
<laughs> ไงก็ขอฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ